ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อยากขอบคุณพระเจ้า ที่สร้างมะม่วงขึ้นมาบนโลกใบนี้ เราจะเจอเรื่องอะไรร้ายๆไม่ว่าเราจะเจอดราม่าอะไรในชีวิต แต่เราก็ยังมีเธอนะไอ้มะม่วงเปรี้ยว
แคปซูลน่ะกินไม่เป็น ใช่ ได้ได้ ได้ครับได้
ตอนนี้พี่ฟ้าอกหักไม่อกหัก ไม่เอาอะไรกับความรักแล้วค่ะ เบื่อ วันศุกร์อุ้ย วันศุกร์นี้รอคอยได้เลย React อี พี แปด วันนี้มาอะไรพี่ซันวันนี้มาอะไร
ฮะ
วันนี้มาอะไร
วันศุกร์
อ้าววันนี้วันศุกร์เหรอ
ใช่ recap ซีรีส์ไง
มีวันนี้เหรอ
พรุ่งใช่แต่ว่าเป็น recap พรุ่งนี้
วันนี้วันศุกร์เหรอ
ใช่
อืม น้องๆน้องเขาร้องเพลงกันอาจจะไลฟ์ขายของอยู่ ขยันนะชอบ ใจจริงๆอ่ะพูดตรงๆพี่ฟ้าอยากให้ไปอุดหนุนน้องๆเยอะๆเขาก็จะได้ อย่างที่บอกคือเวลาที่เข้ากองอ่ะ เกือบหนึ่งหนึ่งเดือน แน่นอนทุกคนไม่ได้มีรายได้ในงานประจำที่ทุกคนเคยทำมาก่อนก่อนที่จะเข้ากอง แต่ปีเนี้ยไม่เหมือนปีพี่ฟ้าปีเนี้ยทุกคนสามารถมีรายได้ได้จากการขายของ ลพบุรีตอนเนี้ยมิสแกรนด์น้องสแตมน่ะ มีรายได้อยู่ใน ในบัญชีอ่ะไม่ต่ำกว่าห้าแสนนะจากการขายของ พี่ฟ้ายังรู้สึกเลยโอ้โห ปีเราไม่มีอย่างนี้เลยเนาะปีนี้โชคดีจัง พี่ซัน มาแล้ว ของโปรดอีกหนึ่งอย่างที่ใครหลายคนอาจจะไม่รู้ คือพี่ฟ้าชอบกิน ชิมก่อน หมึกดอง อืม อร่อยนะ อืมเขาลดสองหมื่นเลยเหรอ หรือพี่ฟ้ากินหมึกเหรอ พี่ฟ้าเป็นคนกินจ๊อบแจ๊บ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า ขัดใจ ออกไปก่อนจะกินเสร็จแล้วค่อยเข้ามาดูใหม่ พี่ฟ้าพูดถึงยุยี่ลำปางเหรอ น่ารักนะในรอบห้องดำอ่ะน่ารักเลย ชอบความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล้าที่จะพูดอะไรเงี้ย พี่ฟ้าชอบมาก คนที่พูดภาษาอีสาน ชอบฟัง
ฮัลโหลค่ะ
เวลาเขาคุยกันมันดูม่วน มันดูสนุกอะคนอีสานเวลาคุยกันสำเนียงมันแบบ
ฮัลโหลค่ะ
มันมีความน่ารัก มันมีความม่วนแล้วมันมีความเป็นกันเองสูงมาก
ฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้คุณหญิงหรือเปล่าคะ
มันเป็นที่มาของคำว่าอีสานบ้านเฮาอะ
อ๋ออันนี้คุยกับใครเอ่ย
เวลาเขาคุยกันนะมันจะเป็นเหมือนแบบไม่ว่าเองจะเป็นคนจังหวัดอะไร ภาคอีสานเขาก็จะคุยกันสนุกถูกปากถูกคอ
โอเคหนูขอรบกวนคุยด้วยนิดนึงได้ไหมคะ
แล้วบางวันที่ยุยี่พูดอะ พี่ฟ้ามองเขาเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่แบบ
คือ คุณหญิงแฮกโดนแฮกทวิตเตอร์จริงไหมคะ
น่ารักอะ เออ คือไม่ต้องเขินที่จะพูดภาษาท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นภาคอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่า
อันนี้ก็น่ารัก
แอคที่เข้าไม่ได้มันคือลิงก์จากแอค
ชลบุรีน่ะ
TikTok ถูกไหมคุณหญิง
ที่เขาเป็นเหมือน คนภาคเหนือ แล้วเขาพูดเวลาเขาหลุดพูดแบบสำเนียง
ใช่ค่ะแล้วก็คือ
ภาคเหนือมาก็น่ารัก อืม น่ารัก
อ่าฮะแต่ว่าทวิตเตอร์เดิมนี่ก็คือ
มันทำให้
ยังโพสต์ว่าคนอื่นถูกไหม ทวิตเตอร์เดิมทำไมเราไม่แจ้งความอย่างนั้นหนูก็สามารถแจ้งความ
พี่ซันเอาจริงนะน่ะ สุรินทร์เป็นไงบ้างหมอ เกร็ง น้องปากสั่นตลอดเวลาเลยเมื่อวานเก่ง เป็นคนที่ สวย บอสชอบ บอสบอก สุรินทร์สวยมาก ยิ้มหวาน แต่ น้องชอบตื่นเต้น พอตื่นเต้นมันเกิดความประหม่า ดูออกได้ชัด อันนี้ก็คือสิ่งที่ สุรินทร์อาจจะต้องไปปรับเพิ่มในเรื่องของการ control ตัวเอง ดูอย่างรอบ speech ที่ผ่านมาเงี้ย พอเราไม่สามารถ control ตัวเองได้มันตื่นเต้นแล้วมันก็จะหลุดเลย เพราะฉะนั้น สวยอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าอยากจะเข้ารอบลึกมันต้องผ่านการ speech เพราะฉะนั้น speech คือรอบที่เราจะวัดสมาธิและสติ ไหวพริบ หลายคนที่สวยมากๆในรอบขวัญใจเชียงใหม่แล้วตกรอบ เพราะว่า speech สู้เพื่อนไม่ได้ นี่ก็สำคัญ